สวัสดีครับ พบกับ Moto G9 Play นะครับ เปิดตัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้ถูกมากนะครับ เพราะให้ทั้ง Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Snapdragon หกหกสอง นะครับ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน ทั้งหมดเนี่ยขายแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ถูกมากนะครับ เริ่มแกะกล่องกันเลยละกันครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะใส่ตัว ที พี ยู มาให้นะครับ จะใส่เคสมาให้เลย ก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ แต่ฟิล์มเหมือนจะไม่ได้แถมให้นะ มีคู่มือการใช้งานนะครับ ก็มาเป็นพื้นฐานแบบนี้ มี wall charge ให้ครับ แต่ wall charge ที่ขายในไทยจะเป็น สอง ขานะ อันนี้จะเป็นเครื่องรีวิวนะครับ รองรับ Turbo Charge มีสาย ยู เอส บี Type C ให้นะครับ เป็น ซี ทู เอ และหูฟังครับ แถมหูฟังด้วย อันนี้คือ Amazing มากๆนะครับ Moto G9 Play มากับจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี plus การแสดงผลเนี่ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ Contrast นี่สูงนะครับ สีสด เหมาะกับการเล่นเกมดูหนัง แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบเนี่ยค่อนข้างบางอยู่นะ ก็มีหูฟัง สามจุดห้า นะครับ พอร์ตจะอยู่ด้านบน มีปุ่ม Google Assistant นะครับ นอกจากปุ่ม Power ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็มีพอร์ต Type C พอร์ตหนึ่งนะครับ ก็เป็นพอร์ตมาตรฐานที่มือถือเดี๋ยวนี้ต้องมีแล้วนะครับ ฝาหลังก็เป็นฝาหลังอะคริลิกธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำลวดลายอะไรเป็นพิเศษ อันนี้คือสีน้ำเงิน มันก็คือน้ำเงินจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตรงกลางคือกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ โดยกล้อง สี่สิบแปด ล้านตัวนี้ก็มี Depth Sensor มี Macro แต่ไม่มี Ultra Wide ให้นะครับ ก็ถูกตัดออกไป น่าเสียดายเนาะ ด้านซอฟต์แวร์มากับ Android สิบ นะครับ ครอบด้วย My UX ของ Motorola เอง อันนี้ก็จะคล้ายกับ Stock Android มานะครับ ถ้าใครเคยใช้ Moto รุ่นก่อนๆเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับ สามารถลงแอปผ่าน Play Store ได้ตามปกติ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า ปกตินะครับ มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ROM เนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม microSD ได้อีก ส่วนฟีเจอร์ต่างๆจะอยู่ในนี้ครับ จะอยู่ในเมนูตั้งค่าของ Moto ซึ่งจะมีทั้ง Gesture มีทั้งธีมหรือไอคอนต่างๆ ที่มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ รวมถึงโหมดเกมที่สามารถใช้งาน Optimize ในการเล่นเกมต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมี chop chop นะครับ เพื่อเปิดไฟฉาย อันนี้เป็น gesture ที่ basic มากของ Motorola แล้วก็สามารถจิ้มนิ้ว สาม ครั้งเพื่อแคปจอได้นะครับ จริงๆก็มี gesture อื่นๆ ให้เลือกอีกเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ทดสอบเล่นเกมนะครับ เล่นผ่าน Black Desert ก็ผมปรับเป็น medium นะครับ ตัวนี้ได้ medium สามสิบ เฟรมนะ ถ้าปรับสูงกว่านี้มันจะลดเฟรมอัตโนมัตินะครับ ภาพรวมสามารถเล่นได้ แล้วก็มีเมนูเกมนะครับ จะเห็นว่าคุณสามารถ run Facebook เป็นแบบ Pop up Window ได้เลยนะครับ ก็คือคุณสามารถเล่น Face ต่อ Face ได้โดยไม่ต้องออกเกมนั่นเองอีกเกมที่ลองก็คือ Cabal Mobile นะครับ ที่เพิ่งเปิดมา อันนี้ก็สามารถเล่นได้ปกติเลยครับ เพราะว่าตัวกราฟิกของเขาเนี่ยกินสเปคไม่เยอะนะครับ เพราะว่ากินน้อยกว่า Black Desert เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเล่นได้สบายๆนะครับ แน่นอนว่าผม test บน LOL ด้วยนะครับ อันนี้จริงๆ กินสเปคไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับ LOL เนี่ยผมว่ากินน้อยกว่า ROV ด้วย อันนี้ผมปรับ medium นะครับ แล้วก็เปิด หกสิบ เฟรมได้เลย อันนี้เล่นสบายๆนะครับ สามารถบวกได้นะครับ ฟาร์มได้ปกติเลย ก็ใครที่เล่นเกมแนว MOBA เนี่ยผมว่าไม่ห่วงครับ สำหรับ Moto G เก้า Play มากับกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆ เหมือนกับ Moto จี เก้า Plus นะครับ ลูกเล่นต่างๆ เนี่ยครบเลยทั้ง Active Photo นะครับ รวมถึงโหมดอื่นๆ อย่าง Portrait Cutout นะครับ Macro Spot Color แล้วก็ Night Vision นะครับ มีครบเลยสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปแค่ไม่มี Ultra Wide เท่านั้นเองนะครับ อย่างโหมด Macro เนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยก็สามารถโฟกัสได้นะครับ ถ่ายแล้วค่อนข้างดีซะด้วย แล้วก็มี Spot Color ที่เอาไว้แบบเป็นลูกเล่นแบบเหมือนแบบฉากหลังเป็นขาวดำนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี แน่นอนว่ามี อี ไอ เอส ด้วยนะครับ ถ่ายค่อนข้างนิ่งทีเดียว อันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่ามือถือ สี่ถึงห้าพัน บาทเนี่ยไม่ค่อยมีใส่มาให้แล้วนะครับ ก็ตัวอย่างภาพถ่ายประมาณนี้เลยนะครับสำหรับถ่าย indoor ก็แอบมืดนิดนึงนะครับ ถ่ายอาหารก็โอเคนะครับ สีสันออกมาค่อนข้างน่ากินแล้วก็สมจริงครับ ย้อนแสง เอช ดี อาร์ ผมว่า Moto ทำได้ค่อนข้างโอเคครับ ใช้ได้เลยไม่เวอร์จนเกินไปนะครับ สามารถถ่าย ย้อนแสงได้ถ่ายบุคคลได้นะครับ อันนี้คือภาพ macro โอ้ผมว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับ ดีมากเลย Moto G เก้า Play ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ใครมีงบ ห้าพัน บาท หามือถือ หนึ่ง เครื่องที่ครบครันนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ควรจะมองมองไว้นะครับ ครบครันทั้งหน้าจอใหญ่ แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วนะครับ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน Snapdragon หกหกสอง นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และก็ตัวเครื่องที่ค่อนข้างจับถือถนัดมือนะครับ แน่นอนว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Motorola ที่เปิดตัวล่าสุด ราคานะครับย้ำกันอีกที สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วางจำหน่ายแล้วผ่าน Moto Official Store บน Shopee หรือ Lazada นะครับ ก็ผมแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ สวัสดีครับ